สวัสดีครับ Tn Homecarp นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมตู้ปลาทองกับระบบกรองล่างนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ได้ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ การที่เราจะเลี้ยงปลาทองเนี่ยก็ต้องทราบกันดีอยู่แล้วว่าของเสียจะเยอะนะครับ อยากให้น้ำใสๆปลาสุขภาพดีนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญเรื่องของระบบกรองมาเป็นอันดับแรกเลยนะครับ อย่างตู้นี้ตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วนาโนนะครับ ก็เป็นกระจกโค้งนะฮะ นี่ครับ ก็ เราต่อระบบเป็นระบบกรองล่าง นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตู้บนเนี่ยจุน้ำอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ลิตรนะครับ ส่วนกรองล่างของเราจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ลิตร ก็ตีไปครึ่งๆนะฮะ ระบบกรองนี่คือครึ่งๆกันเลย มีปลาอยู่ทั้งหมดตอนนี้ หก ตัว สังเกตดูน้ำนะครับว่าใสปิ้งเลยนะฮะ เศษเศษอะไรนี่แทบไม่มีเลยนะครับ ปลาก็ร่าเริงสุขภาพดีนะครับ ตู้นี้หลังจากที่เรารันระบบมาเนี่ยเราก็เติม Tn Flashback ไปด้วยนะครับ นี่ฝากฝากนิดนึงนะครับ เป็นตัวช่วย เป็นจุลินทรีย์ชนิดเข้มข้นนะฮะของ ที เอ็น นะฮะก็สามารถ หาซื้อได้ Shopee Lazada หรือทางเพจ Tn Homecarp ก็ได้ นะครับ อันนี้หลังจากเราเติม จุลินทรีย์ไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวันก่อนอ่าก็เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับ ก็น้ำก็ใสอย่างที่เห็นนะครับ เราจะมาดูที่ระบบ กรองล่างกันก่อนนะครับว่าเรามีการเดินท่อวางระบบยังไง ตู้นี้เป็นตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วกรองล่างพร้อมทำ Overflow แบบ เต็ม steam เลยนะครับ มาดูด้านบนกันก่อนนะครับ ด้านบนเนี่ยเราก็จะมี ท่อน้ำอยู่สองจุดนะครับ จุดแรกก็คือเป็นท่อน้ำขึ้นจากกองล่าง อีกจุดหนึ่งเป็นท่อน้ำ ไว้ Overflow น้ำจะเปิดปิดแบบ auto นะครับ ส่วนด้านนี้เราก็ออกแบบเป็น skimmer แล้วก็สะดือเทียม โดยใช้ท่อนะครับ ก็คือ ดี ไอ วาย เอาให้มันมีพื้นที่เล็กที่สุดแล้วก็สวยงาม คือเราจะไม่ได้ใช้จานสะดือหรือจาน skimmer นะครับ เพราะว่ามันจะเกะกะพื้นที่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ skimmer ก็จะประมาณนี้ ส่วนท่อด้านนี้ด้านหลังนะฮะจะเป็นท่อสำหรับดูดน้ำโดยการบิดวาล์วเท่านั้นนะครับ ตู้นี้เราจะไม่ได้ใช้ลากสายยงสายยางอะไรให้เสียเวลาเลยครับ เรามีการเจาะตู้ แล้วก็เดินท่อไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว กรณีท่อหลังเราจะเปลี่ยนน้ำนะครับ แบบดูดน้ำออกเยอะๆเนี่ยเราก็แค่บิดวาล์ว อ่าแล้วก็ กดปุ่มเติมน้ำใหม่ที่กล่อง control Overflow ด้านด้านนอกบ้านนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นท่อน้ำลง อ่าท่อน้ำลงจากตู้บนเราก็มีการเจาะ เจาะตู้บริเวณตรงนี้นะครับอ่า เจาะท่อน้ำลงเนี่ยขนาดหนึ่งนิ้ว เมื่อลงมาปุ๊บ ก็จะมาเจอชั้นกรองล่างช่องแรกนะครับ ช่องแรกเนี่ยเราเราใช้เป็นถุงกรองนะครับ เพื่อจะไม่เสียพื้นที่ช่องนี้ไป อ่าเพราะว่าเนื่องจากเราต้องการใส่วัสดุกรองให้เยอะ แล้วก็ให้กรองล่างเนี่ยยาวเต็ม เต็มหน้าตรงนี้เลยนะครับ คือให้มันแอบอยู่บริเวณ โต๊ะตรงนี้นะครับ ก็จะใส่เป็นถุงกรอง ขนาดประมาณ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ ไมครอนนะฮะตัวนี้ก็ถอดซักได้ ข้อดีคือถอดซักได้นะครับ ก็ซักขยี้ขยี้น้ำเปล่าเอาสายยางแรงๆฉีดก็ออกแล้วนะครับ ผ่านช่องกายภาพมามาถึงช่องที่สองเป็น ชั้นนี้คือผมใส่เป็นเศษ filter mat ก็คือหรือจะใช้เป็นตัวกรองละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับ มาดักไว้อีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้ก็ผมกัน moving bed ไม่ให้มันหลุดขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอะคริลิกเจาะรูไว้ เพื่อกัน moving bed ไหลไปช่องอื่น แล้วเราใช้ปั๊มลมสำรองไฟนะครับ แบบมีแบตในการตีวน moving bed ให้วนอยู่ตลอดเวลา ส่วนช่องนี้น้ำก็จะมุดเลาะมุดลอดด้านล่าง มาเจอวัสดุพวก ceramic ring เออไม่ใช่พวกวัสดุหินเซรามิกนะฮะ ตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้พวก ceramic ring นะฮะ เราใช้เป็นพวก ตัวหินแบบกลมๆแบบนี้มันจะมีรูพรุนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สลับสลับผสมมันไปนะฮะ แล้วก็มีการเติมอากาศ ไว้เลี้ยงจุลินทรีย์ที่ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วน้ำก็จะเอ่อล้นมาที่ช่องปั๊ม ช่องปั๊มก็จะใส่ อีโน่ไว้หนึ่งก้อนอ่าตัวนี้ก็เป็นที่อยู่จุลินทรีย์ได้ดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเอาอีโน่จากตู้ปลาที่ระบบกรองเซตตัวแล้วนะครับ ในนี้ก็จะมีพวก แบคทีเรียดีเนี่ยอาศัยอยู่ในนี้อยู่แล้ว ก็เอามาใส่ได้เลย อ่ามันก็ช่วยให้ระบบกรองเราเนี่ยเซตตัวได้เร็วขึ้น ปั๊มน้ำผมใช้เป็นของ Atman นะครับ ก็เอาให้มันทนนิดนึง ส่วนมาดูด้านนี้นะครับ ระบบกรอง ด้านนี้เราก็จะมีการเจาะตู้ไว้ทำท่อ Overflow ขนาดหกขุน เป็นท่อล้นน้ำ อ่า เวลาเรามีการเติมน้ำใหม่แบบ auto เนี่ย มันก็จะไล่น้ำเก่าไหลออกท่อนี้ ส่วนปั๊มน้ำเราก็มีการ ใส่เป็นท่อต่อ union ไว้สองจุด เผื่อเวลาเรา service ดึงกรองล่างออกมานะครับ แล้วก็ ท่อเราก็วางแอบเก็บไว้ด้านใต้โต๊ะนะครับ วางท่อให้เป็นระเบียบ ท่อน้ำทิ้งตรงนี้ก็ ไปจ้ำรวมกับท่อน้ำ น้ำปล่อยน้ำทิ้งที่ตู้ปลานะครับ มองด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ จะมีท่อซ้อนกันอยู่สองจุด ก็แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงบริเวณ ชุดควบคุมนะฮะ ระบบเติมน้ำอัตโนมัติของ Tn นะครับ เราก็จะเอามาไว้แบบนี้ อ่านี่ครับ ตรงนี้เป็นชุดเติมน้ำของ Tn Filterbot เราเอาไว้นอกบ้านเลยนะครับ ด้านในก็จะเป็นชุดวาล์วไฟฟ้า แล้วก็มีการควบคุมนะครับ ตั้งเวลาไว้ให้มันเติมน้ำแบบ auto ตู้นี้จะตั้งทั้งหมดสามช่วงเวลา นี่ครับ ก็จะผ่านกล่องควบคุม แล้วก็โชกน้ำเข้าไปในบ้าน อ่า แบบนี้ แล้วมันก็จะมาออกที่ มันจะมาออกที่ท่อนี้ จะมาเติมน้ำเข้าที่ท่อนี้ นะครับ ก็เติมเป็นช่วงๆนะครับ ปลาก็จะได้รับน้ำใหม่อยู่ตลอดเวลา สังเกตดูนะครับ ก็คือตู้นี้เราจะใช้เต็มระบบเลยนะครับสำหรับใครบอกว่าตู้ยี่สิบสี่นิ้วจะทำเป็นกรองล่างเนี่ย มันจะเล็กไปจะแคบไปอันนี้ทำให้เห็นเลยนะครับ ว่าทำได้จริง อ่า คือทำได้แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับ แล้วก็ เอ่ออาจจะยุ่งยากสักนิดนึง แต่ว่าแลกมาด้วยคุณภาพน้ำที่ดี แล้วก็ ปลาก็ค่อนข้างที่จะ สุขภาพดีตามมาด้วย นะครับ ปัญหาน้ำขุ่นน้ำไม่ใสอะไรพวกเนี้ย คือถ้าเราเลือกระบบกรองให้มันใหญ่ แล้วก็เพียงพอต่อของเสียเนี่ย นะครับ แล้วก็ตู้นี้ก็มีการเติม Tn Freshback เข้าไปช่วยย่อยของเสียเข้าไปอีก ก็จะทำให้คุณภาพน้ำดีตามมาเอง นี่ครับ แล้วก็มีการใส่ฮีตเตอร์ไว้คุมอุณหภูมิไม่ให้มันแกว่งด้วยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ สังเกตดูนะครับว่า น้ำใสปิ๊งเลยนะครับ ดูมุมนี้เลยนะครับ เอาเป็นไอเดียได้นะครับสำหรับใครที่คิดอยากจะเลี้ยงปลานะครับ ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของระบบกรองมาเป็นอันดับแรกๆนะฮะแล้วก็เหมือนเคยได้ยินว่าเลี้ยงน้ำให้ดี สุขภาพปลาก็จะดีตามมาเองนะครับ เอาใหญ่ๆไว้เลยนะครับ ระบบกรองนี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมอะไร เดี๋ยวก็ติดตามช่องของ Tn Homecarp ไปด้วยนะครับ เราก็จะมีการอัปเดต เก็บความรู้ดีๆนะฮะเกี่ยวกับ ปลาสวยๆนะครับ ให้ได้ชมกัน ยังไงฝากผลิตภัณฑ์ของ Tn ด้วยนะครับ เรามีทั้ง Tn Freshback นะครับเป็นจุลินทรีย์เข้มข้นนะครับ ได้ทั้งปลาน้ำจืดน้ำทะเล แล้วก็ยังมีในส่วนของระบบกรอง Tn Filterbot กับชุดกรองบ่อปลาตู้ปลาระบบล้างขี้ปลาอัตโนมัติ ก็เข้าไปติดตามได้ที่เพจ Tn Homecarp อุดรธานีนะครับ สอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง ครับ